สวัสดีครับ ถ้าคุณจะเลือกใช้เลนส์ macro สักตัว เลนส์ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ มันคือ 85 f สามจุดห้า G อี ดี VR ขนาดก็อย่างที่เห็นก็คือไม่เล็กไม่ใหญ่มากเกินไป แต่มันจะใส่กับกล้อง full frame ไม่ได้นะครับ มันเป็นเลนส์ DX ครับ hood ก็เป็นแบบบิดหมุนออก แล้วก็สามารถใส่ได้แบบนี้ โอเค หน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับ ขนาดมันก็จะประมาณ หกสิบ มาโครรุ่นนาโน จะเล็กกว่า หนึ่งร้อยห้า VR เยอะเลย ทำให้ถ้า คุณใช้แต่กล้องแบบ DX เนี่ย อืม อันนี้ก็เป็นเลนส์ที่น่าใช้เหมือนกัน เพราะว่า ผมว่าคุณภาพมันก็ใกล้เคียงกันนะ แล้วก็การโฟกัสก็รวดเร็ว วัสดุทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับ ส่วนลายยางโฟกัสนี่ก็ สวยทีเดียวเพราะว่าไม่เหมือนกับเลนส์ Nikon ทั่วไป คือจะเป็นแถบยาวๆเลย แล้วก็วงแหวนโฟกัสเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ทำให้ใช้งานเวลาเราถ่าย macro เนี่ยเป็นเรื่องง่าย เพราะว่ามันมีสวิตช์ เอ็ม เอ เอ็ม เอ เนี่ย มันก็จะแบบ ทำให้เราสามารถโฟกัสมือได้ตลอดเวลาแม้แต่เราเปิดระบบ auto focus อยู่นะครับ ส่วน VR ก็จะเป็นระบบ วี อาร์ ทู มีปุ่มเปิดปิด เมาส์เลนก็จะเป็นแบบที่เห็น มีขั้วสัมผัส เก้า ขั้ว แปด ขั้วครับ แล้วก็ท้ายเลนเป็น แบบโลหะ เวลาโฟกัสก็ จะเป็นการโฟกัสข้างในก็คือ เราจะไม่เห็นส่วนไหนที่มันยืดหดออกมาไม่เหมือนกับเลนส์รุ่นเก่า ซึ่งยืดหดแล้วมันน้ำหรือว่าฝุ่นมันจะเข้า มาได้ง่ายนะครับ พวกที่เป็นเลนส์ AF-s เนี่ย จะ ไม่มีการยืดหดเวลาโฟกัส สำหรับเลนส์ macro นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี ทีเดียวสำหรับเลนส์ Nikon รุ่นนี้ น้ำหนักก็เบาครับ ถ้า คิดว่าไม่ใช้กล้องแบบ full frame ก็ น่าซื้อหามาใช้เหมือนกันสำหรับ 85 Micro รุ่นนี้ครับ ขอบคุณครับ